ตอนนี้เยอะมากครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีบินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยวหกโมงเจ็ดโมงก็ต้องไปสนามบินแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบญี่ปุ่นไปมาเกีามาเกีาไปสิงคโปร์สิงคโปร,กโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยคือแบบเดี๋ยวช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับอันนี้เดินสายไปทำอะไรบ้างคะโอ้หลายอย่างมากเลยครับเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็็รรรู้้สสึึกุขขขภาพแงแงงนคับ ครับบ่อยกับทุกวันเลยครับมีงานทุกวันมีตอนนี้เยอะมากครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีบินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยวหกโมงเจ็ดโมงก็ต้องไปสนามบินแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบญี่ปุ่นไปมาเก้ามาเก้าไปสิงคโปร์สิงคโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยคือแบบเดี๋ยวช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับอันนี้เดินสายไปทำอะไรบ้างคะโอ้หลายอย่างมากเลยครับเดี๋ยวอย่างของพรุ่งนี้เนี่ยที่ไปญี่ปุ่นก่อนก็ไปงาน MTV ครับเป็นงานเหมือนเป็นงานประกาศรางวัลแล้วก็มีไปแบบโชว์แสดงเล่นดนตรีอะไรเเงงีี้้้ยยครับแลววก็ด๋ตอ บินไปมาเก๊ามากเก๊าไปงานเป็นงานเหมือนงานนิตยศาสตร์อะไรเงี้ยของคัรลเลอร์ก็เหมือนเป็นงานเอะไรงานสังสรรคนิตยศาสตร์อะไรครับแบบเป็นงานทางสังคมประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปที่สิงคโปร์ไปร้องเพลงอีกที่งานประกาศรางวัลของตัวคลื่นวิทยุอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีงานที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าเดี๋ยวต้องบินกลับไปญี่ปุ่นนี่ใช่แสดงว่าคิวงานคือแบบของไปคือแน่เลยทั้งอีเวนท์ทั้งกินักลับผมแน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมเออแตมิทิ้งอยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการซ้อมดนตรีแล้วก็ ทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็คนไหนก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับหลายคนห่วงเรื่องุขภาพเพราะว่าแบบก่อนน้อยไปเยอะดีขึ้นครับดีขึ้นจริงๆผมรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนตั้งแต่เขาเรียกไงอ่ะเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกสุขภาพแข็งแรงจริงจะกขนาดปิ๊ขนาดยีงมีเวลาพลักเอาไว้ก็ไงดีอ่ะผม โชคดีมั้งผมแบบทำงานเสร็จผมชอบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการได้อยู่บ้านการที่เราได้แบบเ,ออเหมือนได้ตื่นเช้าออกกำลังกายหรือกลางคืนได้นอนดูทีวีอยู่บ้านมันก็เป็นการพักที่แบบเราแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยวงนี้ก็ถือว่าได้ครับครับก็เหมือนทํางานเยอะด้วยแต่ก็ช่วงเวลาที่พักก็เพียงพอให้เราเหมือนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปครับสุขภาพก็โอเคใช่ไหมไม่ได้ตรวจคนระับ <laughs> <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยว,วต้นปีว่าจะไปตรวจแนละ้วช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีไปตรวจจะได้แบบไม,ไม่ไม่ช็อกมากอะไร แ,แนนน้นนีตอนนี้กอ็อยู่ในช่วงของการทำโชว์เซอร์นันตีเลยครับส่วนเรื่องไปที่เป็นเรื่องของหลังบ้านอะไรเงี้ยก็มีทีมกำลังช่วยดูแลกันอยู่แล้วอย่างวันเกิดเหรอคะครับว,วันเกิดเหรอครับวันเกิดว,ว,วันนี้เหมือนน่าจะเป็นปีที่ต้องทำงานด้วยเพราะว่าผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตอผมเล่นแชมมิ่งเสร็จวันที่ยี่สิบสี่ไงครับพอดีผมมีที่จะต้องไปเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสำหรับเคาดาวแต่ว่าเล่นที่โตเกียวอะไรเงี้ยแล้วนั้นก็มีการซอร้อมเหมือนกันคือเสร็จยี่สิบสี 25, 25, ยี่สิบห้ายี่ปุบหยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็คือไปแต่ต้องซ้อมดนตรีเลยเพราะเดี๋ยวต้องบินไปญี่ปุ่นต่อครับอาวันเกิดยังอยู่เมืองไทยแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีเวลาได้อยู่กับที่บ้านหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวหลังวันเกิดก็คือต้องบินไปญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผมไม่ได้คิดเลยอ่ะยังไม่ได้คิดเรื่องให้ของขวัญตัวเองเลยแต่รู้สึกว่าปีนี้แบบก็เป็นปีที่ซื้ออะไรให้ตัวเองหลายอย่างเหมือนกันก็คิดว่าน่นาจะโอเคละอย่ากคอนแท ครัอ๋อผมปีนี้เหรอครับของของเอ่อตัวแฟนมีนนอะไรเงี้ยยังไม่ไมีเลยครับยังไม่ไแน่ใจหรือว่าเขาแอบมีกันแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอะไรก็เลยไม่รู้ว่าแต่แฟนจัดเซียมเซอร์ไพรส์อะไรใช่ใช,ใชค่คิดว่าคิดว่าเอ่อถ้าถ้าเป็นแฟนทำก็คงน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์แต่ก็ผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับถ้าหน่อยตอนนี้ทนงานขนาดไหนแล้วครับก็ตอนนี้ก็จะพวกเราก็เหมือนกำลังจะเาเรียกว่าไง โฟกัสสุนทรภนณฑีเยอะอยู่คือตอนนี้มันมีทั้งเรื่องของไอ้ตัวแฟนมิทติ้งเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนี้กันอยู่ก็จริงๆตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรับสมัครงานครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้ตอนนี้เดี๋ยวจะมีหลายๆตำแหน่งที่เราอยากจะได้คนที่อยากจะเข้ามาร่วมทำตามเป้าหมายนี้ด้วยกันมีเล็งๆใครมั้ยคะผมยังไม่มีเลยครับตอนนี้ก็อรอรอพี่ๆที่สนใจเข้ามามากๆเลยอยากจะนั่งอ่านปอดทุกคนเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีแบบใครที่จะเข้ามาเติมเต็มพวกเราได้อะไรเงี้ยจริงๆกำลังแบบอยู่ในช่วงหาคนมากๆเลย แบบเพื่อนลา,ายบแบมีถามมีอะไรแบบนี้รึเปล่าไหมเห็นเพื่อนๆยังไงนะครับเ,เพื่อนๆนะมีถามแบบว่าอยากจะมาช่วยงานกับค่ายบ่ายก็มีครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนผมรู้สึกว่าผมอยากอยากจัดการของตัวเองให้ให้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเหมือนว่าถ้าเกิดทำกับเราเวิร์อะไรเงี้ยเราก็น่าจะมั่นใจในการที่เราจะใช้ซิสเต็มดูแลคนอื่นแต่ตอนนี้ผมก็ยังปรับให้กับตัวเองอยู่ตอนนี้ก็คือดูแลของตัวเองของค่ายก่อนใช่ใช่ใช่เอาตอนนี้คือเอาตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ครับ